ณเดชน์ คูกิมิยะ ทนคิดถึงไม่ไหว แอบหอกอกระเป๋าบินตามไปหา ญาญ่า อุรัสยา ถึงอิตาลี ส่งภาพหวานสวีทให้แฟนๆได้ฟินกันข้ามทวีป หลังจากที่ก่อนหน้านี้ นางเอกสาว ญาญ่า อุรัสยา ได้บินลัดฟ้าไปที่ประเทศอิตาลีเพื่อร่วมชมแฟชั่นโชว์ของแบรนด์เนมชื่อดัง แถมทริปนี้ยังไปหลายวัน ก็ดูเหมือนจะทำให้หวานใจอย่างพระเอกหนุ่ม ณเดชน์ คูกิมิยะ ทน ความคิดถึงความห่างไกลไม่ไหว ล่าสุดวันที่ 27 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2566 ณเดชน์ก็ได้เคลียร์งานแอร์พอกอกระเป๋าขึ้นเครื่อง บินตามสาว ญาญ่า ถึงประเทศอิตาลี เนื่องจากทนคิดถึงไม่ไหวนั่นเอง พร้อมอัปเดตภาพความสวีทหวานให้แฟนคลับตามกรี๊ดตามฟีดลงอินสตาแกรมส่วนตัว พอนอยอมแคปชั่นว่าชาเอ เดี๋ยวจะเที่ยวเผื่อมา งานนี้เล่นเอาแฟนคลับเข้ามาแซวกันสนั่นว่า บินไปเที่ยวหรือตามไปสวีทกับหวานใจเอ่ย เปิดมา ตาสว่างเลย เที่ยวนานๆเลยครับเมน happy ติ่ง happy เที่ยวนานๆเลยจ้าอามือที่ถือของก็ยังต้องเกี่ยวนิ้วยายน้องไว้ น่ารักจังเลยรอ